ขอฝากถึงพรรคก้าวไกลหน่อยครับ ผมอยากจะบอกว่า พวกคุณเนี่ย มันพวกนอกรีตครับ นอกประเพณีนอกจารีตที่เขาทำกันมา นอกกรอบนอกร่องนอกรอยของพวกคุณนั่นแหละ การเมืองไทยเนี่ยเขาทำกันมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย จะ60แล้วเนี่ย เพิ่งจะมาเคยเห็นนี่แหละ พรรคการเมืองอะไรไม่ซื้อเสียง นอกจากไม่ซื้อเสียงแล้วยังมาขอรับบริจาค จากประชาชนอีก และประชาชนก็เต็มใจให้ซะด้วยเนี่ย เวลาไปหาเสียงทีนึง แทนที่จะเอาเงินไปแจกเขาเหมือนที่ เขาพาทำกันมาตั้งนั่งนานแล้ว ไม่อะ ไม่ได้กินสักบาทอะ มีแต่ประชาชนน่ะต้องเอาน้ำไปให้ เอาขนมนมเนยไปให้ เนี่ย นะ ว่าที่นายกว่าที่แคนดิเดตอะไรของคุณเนี่ย คุณพิธาอะไรเนี่ย ไปขึ้นดีเบตทีนึง เขาถามอะไรก็ตอบได้หมด ไม่มีติดมีคามีข้องอะไรเลย มันเกินไปมันเกินไป ผมว่าพวกคุณถ้ายังไงยังไงเนี่ย พิธานี่เป็น AI หรือเปล่า ต้องไปตรวจสอบนะ แล้ว ผู้สมัครของพรรคก้าวไกลของคุณเนี่ยไปขึ้นเวทีไหนเวทีไหนนะ พูดได้เหมือนกันหมดทุกคนเลยพวกคุณไปคัดยังไง ฮะพวกคุณเห็นแก่ตัวไหมเนี่ยฮะไปคัดมาหมดแล้วพรรคอื่นเขาจะเอาที่ไหนไปทำอ่ะ แล้วเนี่ยก็ใช้คน อายุน้อยๆ หนุ่มๆแน่นๆ เดินกระฉับกระเฉง พวกคุณเอาเปรียบอ่ะ เอาเปรียบพรรคอื่นนะ พรรคอื่นเขาใช้เงินมหาศาลนะลงทุนมหาศาลเลยเป็นร้อยล้านพันล้านนะกว่าจะได้คะแนนเสียงมาแต่ละเสียงเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญเลย พวกคุณไม่ได้ซื้อเสียงแล้วคุณได้มาขนาดนี้นะพวกคุณละอายบ้างไหมอายบ้างไหม เวลาที่จะไปตั้งรัฐบาลนี่นะ คุณน่ะต้นทุนมันต่ำอยู่แล้วเนี่ย คุณก็ต้องมีตำแหน่งอะไรที่มันดีๆหรือว่ากระทรวงอะไรที่มันดีๆเกี่ยวกับเศรษฐกิจดีๆอะไรเนี่ยคุณก็ต้องเผื่อแผ่ให้พรรคอื่นเขาบ้าง นะ คุณอย่ารวบหูรวบหางกิน กลางตลอดตัวอย่างเงี้ยมันไม่ได้คุณต้องปล่อยเขาบ้างนะ